กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพบกับผมนะครับบอสนะครับผมวันนี้ครับผมจะมารีวิวนะครับ อ่าเป็นไมค์ไวเลสนะครับผม วันนี้ผมเพิ่งสั่งได้ของครับสั่งของจาก Lazada มาครับได้จากเมื่อวานนะครับผม ก็วันนี้ก็จะมาเปิด ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เรามาดูกันเลยครับไมค์ไวเลสนี่รุ่นนี้มันชื่อรุ่นอะไร แล้วก็มันใช้งานยังไงมันใช้ดีไหมนะครับ กับราคา นะครับผมซื้อผมสั่งซื้อมาในราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ โดยผมได้กด บัตรส่วนลดนะครับของ Lazada จึงถูกลดราคาไปประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็เหลือ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าไมค์ไวเลสเนี่ย มันสมราคาไหม แล้วมันใช้ดีไหม แล้วมันเป็นรุ่นอะไร มันดูกันดีกว่าครับ อ่าชื่อรุ่นนะครับ ชื่อรุ่นนี้ก็คือมันชื่อ XTUGA นะครับผม X C M ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ตัวเป็น Made in China น่าจะของจีนนะครับผม Made in China นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูในกล่องกันดีกว่าครับว่าในกล่องนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ ในกล่องนี้นะครับก็จะมีใบคู่มือให้อยู่สองใบนะครับ แต่ว่านี่น่าจะเป็นใบรับประกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าภาษาจีนอ่านไม่ค่อยออกนะครับ แล้วก็ส่วนอีกใบนึงก็เป็นใบคู่มือนะครับ ภาษาจีนเหมือนกันนะครับ แต่ก็มีภาษาอังกฤษให้อ่านอยู่นะครับ ครับเผื่อใครจะไปศึกษาดูว่ามันใช้งานอะไรยังไงนะครับ ก็คร่าวๆนะครับก็คือผมจะมาดูตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อ๋อเป็นสายนะครับ มีสายต่อเข้ากับ มันเป็นต่อเข้ากล้องครับตัวนี้ ในสายจะเขียนว่าอะไรอะ camera line นะครับ สายต่อเข้ากล้องครับสองขีดไหมครับ สองขีดนะครับผม แล้วส่วนอีกหนึ่งตัวนี้อีกหนึ่งตัวเนี่ย ก็คือเป็นของอะไรเนี่ย mobile phone line นะครับก็ใช้กับโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับ ก็ต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็จะมีสามขีดอย่างนี้นะครับ อ่าเรามาดูอันต่อไปดีกว่าครับ อันต่อไปเนี่ยคือ ไมค์นะครับในไมค์หนีบปก ปกเสื้อนะครับผม อ่าใช้หนีบปกเสื้อนี่ครับ ไมค์ เดี๋ยวเรามาดูพระเอกของเรากันดีกว่านะครับพระเอกของเราก็คือ นี่ครับ XTUGA นะครับผม X C M ศูนย์ หนึ่ง อืม นะครับ เอ่อมีอยู่สองตัวนะครับก็อีกถึงก็สองตัวนี้นะครับมีอยู่ มีอยู่ครับหนึ่งอีกหนึ่งตัวเนี้ย จะใช้กับ ต่อเข้ากับโทรศัพท์นะครับหรือว่ากล้อง ดี เอส แอล อาร์ หรือว่าเป็นกล้องที่เราใช้อัดวิดีโอนั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนตัวเนี้ย ก็คือ เอ่อ XTUGA นะครับ X C M ศูนย์ หนึ่ง อันนี้ก็คือใช้กับ ต่อไมค์นั่นเองครับต่อไมค์กับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็จะใส่ฐานเอานะครับผม นี่จะมีตุ่มกดสองสองข้างนะครับ ตัวนี้ให้ใส่ฐานก็ ฐาน เอ เอ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับผม เดี๋ยว เรามาลองฟังเสียงกันดูว่ามันดีแค่ไหนหรือว่ามันเสียงขนาดไหนครับอย่าให้ผู้ชมตัดท่านผู้ชมนะครับตัดสินใจดูว่า จะโอเคหรือเปล่าอะไรนะครับ เรามาลองใส่อย่างแรกนะครับ ฐาน เอ เอ ที่ผมซื้อมาก็นี่ผมก็อยู่แค่หน้าหน้าบ้านหน้าห้องแล้วครับ ก็คือ ผมไปซื้อใกล้ๆบ้านนะครับ ก็ไม่ ไม่ได้ฐานสีเขียวนี่มาก็คือฐาน เอ เอ หนึ่งจุดห้า โวลต์นั่นเองนะครับ มาใส่ฐานนี้แหละครับ ใช้ฐานทั้งหมดสี่ก้อนนะครับผม มีสองเครื่องนะครับ อันนี้ก็ใส่ฐานเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะต่อ ตัวนี้ต่อไปครับ ส่วนสายไมค์จะต่อเข้าตัวนี้นะครับ ก็หนีบไปที่ปกเสื้อเราได้เลย ตัวที่สองนะครับผมก็จะใช้สายที่เขียนว่า Mobile Phone Line นะครับผม จะผมจะต่อเข้าโทรศัพท์นะครับ เพราะผมใช้โทรศัพท์ในการอัดคลิปเนาะ ครับให้ใช้หัวนี้นะครับหัวนี้ต่อเข้ากับโทรศัพท์นะครับ ต่อเข้าแล้ว แล้วส่วนหัวนี้นะครับ ผมก็จะต่อเข้ากับตัวนี้นะครับ เดี๋ยว เรามาลอง ฟังเสียงเลยดีกว่าครับว่าเสียงมันจะโอเคไหมเสียงคือแบบคุ้มราคาหรือว่าเราจะ เรามาดูกันดีกว่าครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมลองตัดสินใจดูว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะครับ อ่าสวัสดีครับ นะครับผมเป็นไงบ้างครับเสียงผมชัดขึ้นบ้างไหมนะครับ ก็ ไฟนี้ครับมันจะแสดงผลไหมครับถ้าเกิดมันยังไม่เชื่อมต่อมันจะเป็นสีแดงนะครับแต่ถ้ามันเชื่อมต่อแล้วเชื่อมต่อกับอีกตัวหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะมีจอแสดงผลด้วยนะครับนี่ นี่นะครับ แต่สำหรับผมว่าก็โอเคอยู่นะครับเสียงระดับนี้ก็สำหรับมือใหม่นะครับใครที่แบบว่าสนใจหรือว่า อ่าอยาก คืองบยังน้อยอยู่ครับแบบว่าอยาก จะหาไมค์ดีๆสักตัวหนึ่งแล้วก็ใน ทำคลิปหรือว่าอัดวิดีโอนะครับ ก็ผมว่าเนี่ยผมว่าลองใช้ดูเท่าเท่าที่เราผมลองใช้ดูนะครับมันก็ โอเคอยู่นะครับ แต่ก็อาจจะสู้ตัวแพงไม่ได้เนาะแต่สำหรับคนงบน้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว คลิปหน้านะครับเรามาเจอใหม่นะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ